วัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของการทำข้อสอบกฎหมายนะครับ เพราะว่า เรื่องนี้มันมีความสำคัญมากๆนะครับ เหมือนผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนๆนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาย้ำอีกทีนะครับว่าวิธีการฝึกทำข้อสอบเก่าเนี่ย เริ่มแรกเลยนะครับ ก็คือว่าเราจะต้อง มีข้อสอบเก่าก่อนนะครับ ในการที่จะสอบเนี่ยถ้าคุณยังไม่เคยลงสนาม คุณยังไม่เคยสัมผัส ความยากง่ายของการทำข้อสอบนะครับ ยังไม่รู้แนวทางนะครับ ยังไม่รู้ว่าท่านอาจารย์เนี่ยเขาออกข้อสอบในแนวไหนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องยากนะครับ ในการที่เรา จะทำข้อสอบให้ผ่านได้นะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่า เรายังไม่รู้เขารู้เรานะครับ ไปลบเนี่ยก็แพ้แน่นอนนะครับ ถ้าคุณกำลังจะเข้าสอบกฎหมาย ไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามนะครับ ชั้นปริญญาตรีนะครับ ชั้นเนติบัณฑิต หรือว่าในสาขาวิชาอื่นๆนะครับ ของกฎหมายเนี่ย คุณต้องดูข้อสอบเก่าก่อนนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นเป็นลายแทงของคุณนะครับ ที่จะช่วยให้การทำข้อสอบของคุณไหลลื่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่หลงประเด็นนั่นเอง ทีนี้ <coughs> วิธีการทำข้อสอบเก่าเนี่ย ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ อันดับแรกเลยก็คือว่าให้คุณอ่านโจทย์ก่อนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วทีนี้ <coughs> เราดูตรงประเด็นคำถามตอนท้ายนะครับว่าเขาโฟกัสในเรื่องอะไรนะครับ สมมุติว่าในข้อสอบข้อนั้นเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยนิติกรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นการกระทำโดยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า มีผลเป็นอย่างไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็จะจับประเด็นได้เลยนะครับ ว่าตอนท้ายเนี่ยเขามุ่งเน้นในในเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องโฟกัสในข้อกฎหมายเรื่องนี้ แล้วค่อย ย้อนกลับไปดูข้อเท็จจริงนะครับ ว่าข้อเท็จจริงมันมีส่วนไหนบ้างที่มันเกี่ยวข้องกับประเด็นที่เขาถาม ทีนี้เมื่ออ่านโจทย์เรียบร้อยแล้วเราก็ดูประเด็นคำถามตอนท้ายแล้วเนี่ยว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ ตอนแรกเนี่ยคุณจะทำข้อสอบไม่ได้หรอกครับ ให้คุณดูธงคำตอบก่อนนะครับ อ่านไปก่อนรอบหนึ่งนะครับ แล้วลองลอกตามก็ได้ครับ ลอก ธงคำตอบนะครับ ลงบนกระดาษ เสร็จแล้วเนี่ย ให้ลองปิดนะครับ แล้วลองเขียนเอง วิธีการนี้จะทำให้คุณไม่ท้อในการทำข้อสอบเก่านะครับ เพราะว่า ถ้าคุณอ่านคำถามแล้วเนี่ย คุณยังจับประเด็นอะไรไม่ได้เลยเนี่ย มันก็ทำให้คุณท้อใช่ไหมครับ ให้คุณดูธงคำตอบก่อน แล้วก็ดูว่าเขาเขียนประเด็นไหนไปบ้างนะครับ แล้วทีนี้ คุณค่อยปิดธงคำตอบนะครับ อันเก่าแล้วลองฝึกวินิจฉัยเองไปทีละประเด็นนะครับ ลองทำแบบนี้นะครับ แล้วผมรับรองว่าคุณจะ สามารถที่จะวินิจฉัยข้อสอบได้ตรงประเด็นได้มากขึ้น วันนี้ก็มาสั้นๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ให้กด ติดตามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีเนื้อหาดีๆมาอีกนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ